เราตรงไปข้างๆ ตรงไปข้างๆทางที่เรากำลังจะไปนะ วันนี้ไปเล่ตีโตต่อนกกันแล้วนะ
เออ
ไปลองไปดูกัน ไปทางนี้แหละ ตรงมานะ มาแข่งกันเลยวะ
ตัดดงนะครับ
เดี๋ยวให้ดูเสื้อที่ใช่ด้วย
ดง
สร้าง สร้างสุดยอดเลยครับ ไปให้หมา ไปให้มากๆเลย มันตั้งทีเลยเดี๋ยว
นะ
เนี่ยครับสร้าง ที่เราถ่ายไป ดูกัน อีกไหม แต่ตอนนี้นกดอกเงียบเลย แดดร้อนหรือว่ามันได้เจอ หรือว่านกพุดจะกินซะแล้ว ไม่ติดครับ
ติดมาครับ
ลงมาดูกันครับ ดูครับ ขอโทษ ตอนนี้เราก็ไปดูครับว่ามันติดไหมน่าจะไม่ติดครับ นี่ครับทางที่ข้าวไปดัก นั่นแหละครับ เฮ้ย เสียงนกเตือนครับกวางดูครับเสียงนกเตือน นี่ครับกรง ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้ครับ ทำเอง นี่ครับ และนี่คือนกต่อครับ พอนกบินมามันก็จะมาเย็บตรงนี้ครับนกมันจะเย็บตรงนี้เสร็จแล้วข้างบนนี้จะปิดลงครับ อันนี้เราก็จะเป็นบ่วงรูดครับ พอนกเย็บอันนี้ปุ๊บ ตรงนั้นมันจะหลุดลงครับเสร็จแล้วอันนี้จะปิด นี่ครับ คนโตครับ คนโตหน้าตาอยู่แบบนี้นะครับคนโตนกนี่ นี่คือทางที่เราเดินเข้ามาครับ มันจะเป็นป่าครับ เป็นป่าครับ เป็นป่า อย่าเดินไหมมานี่ เป็นป่า นี่มันก็จะมีอัน หลงห้วยครับนี่ หลงห้วยยาวมาปะนี้ครับ นกมันจะลงมากินน้ำในร่องห้วยนี่ครับ ก็ต่อไว้เดี๋ยวตอนเย็นมาดูอีกทีครับ จะติดหรือว่าไม่ติด ตอนนี้นะครับอ๋อไอ้ เดี๋ยวจะมาดูใน ตอนเย็นครับติดหรือว่าจะไม่ติด